โอ้ย กัดเหยื่อกระเด้งเลยฮะ โดนครับ โดนฮะ สายสวยครับตัวนี้ เป็น เตะแก้คันนะฮะ เตะแก้คันสีน้ำเงินนะครับผม สายใหญ่เลย เต็มคำครับ นี่ครับ <coughs> ปลาช่อน <coughs> สายใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับ สายโลเลยโลหน่อยๆนะฮะ ดูครับผมกัดเข้าไปนะฮะเต็มคำนะฮะเตะแก้คันสีน้ำเงินนะครับผม ก็ ฝากเพื่อนดูด้วยนะครับเตะแก้คันของแท้ มีโลโก้ภาษาอังกฤษที่ขานะฮะของแท้สุดยอดฮะ ขอบคุณมากครับ